สวัสดีค่ะ ใครๆก็เข้าครัววันนี้แนนมีเมนูง่ายๆมาฝากกันอีกแล้วค่ะ นั่นก็คือเมนูมาม่าอบชีสนะคะสำหรับเมนูมาม่าอบชีสอันนี้แนนจะใช้ไมโครเวฟในการทำทั้งหมดเลย สะดวกสำหรับคนที่ที่บ้านไม่มีเตาแก๊สแต่มีไมโครเวฟอยู่อย่างเงี้ยเดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบแล้วก็ขั้นตอนในการทำกันเลยค่ะ ค่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มตัวเมนูมาม่าอบชีสกันเลยนะคะ อันนี้เป็นมาม่านะคะที่ แนนแกะออกมาจากห่อแค่นั้น แล้วก็ใส่น้ำลงไป เดี๋ยวอันนี้เราจะเข้าไมโครเวฟกันนะคะ เหมือนต้มมาม่าธรรมดาเลยค่ะ ใส่ลงไป ประมาณหนึ่งนาทีถึงหนึ่งนาทีครึ่งก็พอนะคะ ไม่ต้องให้มันแบบ บวมสุก เอาแค่ เอาแค่พอแบบมันขี้ออกจากกันอะประมาณนั้น แล้วก็อันนี้เดี๋ยวแนนจะใช้ ไข่นะคะ ใส่ลงไปในน้ำแล้วก็เอาไปเข้าไมโครเวฟประมาณ สามสิบ วินาทีถึง หนึ่ง นาที แล้วแต่ความแรงของไมโครเวฟนะคะ อันนี้แนนจะใช้ที่ แปดร้อย วัตต์ เหมือนเป็นการทำไข่ดาวน้ำแต่ใช้ไมโครเวฟทำแบบง่ายๆเลยค่ะ เดี๋ยวแนนขอเอาไปเข้าเวฟก่อน เดี๋ยวกลับมาดูกันค่ะ ค่ะ แนนก็เอามาม่าออกมาจากไมโครเวฟแล้วนะคะ อันนี้ประมาณหนึ่งนาทีครึ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะตัก เอาตัว เส้นนะคะ เออ แล้วก็ลืมบอกไปไข่อันนี้อยู่ที่ประมาณ สี่สิบห้า วิ เออ ด้านตัวไข่แดงเนี่ยจะยังไม่สุกดีนะคะ อาจจะไหลนิดๆแต่ต้องดูก่อน ถ้าอยากได้เยิ้มกว่านี้อาจจะต้องน้อยไฟ เออ เขาเรียกว่าอะไร ใช้เวลาที่น้อยกว่านี้สักประมาณ สามสิบ วิ เออ ประมาณ สี่สิบ วิประมาณนี้ คอยดู แล้วก็เทน้ำออกแค่นั้นเองค่ะ เตรียมไว้ก่อนสำหรับตัวไข่ เดี๋ยวเราจะเอาไว้ใส่ ด้านท้าย เดี๋ยวอันนี้น่าจะทำตัวเส้นมาม่าก่อนนะคะ เปลี่ยนใส่ถ้วยที่เราจะจัดเสิร์ฟค่ะ น้ำแค่พอคลุกคลิกก็ได้ค่ะ มันจะเยอะไปหน่อยเดี๋ยวใส่อย่างอื่นไม่ได้ ใส่น้ำลงไปหน่อย มานี้นะคะ ไม่ต้องถึงกระท่วม แล้วก็ใส่เครื่องปรุงที่มาในซองลงไปนะคะ อันนี้เป็นรสหมู แต่ถ้าใครชอบเป็นรสต้มยำกุ้งอันเนี้ยสามารถใช้ได้เหมือนกันค่ะ แล้วแต่ชอบเลย คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ น้ำคลุกคลิกคลุกคลิก ประมาณนี้ แล้วทีนี้เราก็ใส่แครอทลงไป ใส่พวกเครื่องที่เหลือนะคะ ไส้กรอกค่ะ อันนี้แนนก็แค่บังให้มันสามารถเปิดออกได้ ปูอัด แล้วทีนี้เราจะโรยด้วย มอสซาเรลล่าชีสค่ะ ให้มันเยิ้มๆสำหรับใครที่หาแบบขูดแบบนี้ไม่ได้นะคะ จะใช้เป็นแบบแผ่นก็ได้ค่ะ เป็นเชดด้าก็ได้ แล้วแต่หาได้นะคะ อันนี้แนนต้องการแค่ความยืดยืด มันๆ อย่างนี้มากกว่า ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวแนนจะนำเข้าไมโครเวฟนะคะ ประมาณ สามสิบ วิถึง หนึ่ง นาที ให้ชีสละลาย แค่นั้นเอง เดี๋ยวเรามาจัดจานเสิร์ฟกันค่ะ เดี๋ยวกลับมาดูกันค่ะ อันนี้แนนก็เอาออกมาจากไมโครเวฟเรียบร้อยแล้วนะคะ ชีสก็จะละลายแล้ว เยิ้มๆแบบนี้เลย ทีนี้เราก็แค่ วางไข่ดาวน้ำของเราลงไป โรยด้วยผักชีค่ะ แค่นี้ ก็จะน่ากินไม่เหมือนมาม่าปกติแล้ว โรยผงปาปริก้าหน่อย นี้ใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะ แล้วแต่ชอบ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ สำหรับเมนูมาม่าอบ มาม่าอบชีสสูตรไมโครเวฟของเรานะคะ หน้าตาจะน่าทานแบบนี้เลย น้ำคุกคิกคุกคิก ถ้าใครอยากลองทำเมนูนี้นะคะ สามารถเข้าไปดูที่เว็บไซต์ของเราได้ค่ะ ที่ food travel dot t v สำหรับวันนี้แนนไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ